สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้มาพบกับครูกันอีกแล้วนะคะในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ค่ะ สำหรับวันนี้ของเราก็ยังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 นะคะในเรื่องของการกู้ยืมเงินนะคะครั้งที่แล้วเนี่ยเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับการฝากเงินการถอนเงินนะคะของธนาคารใช่ไหมเอ่ยสำหรับวันนี้ก็จะมาเรียนรู้เรื่องการกู้ยืมเงินนะคะนักเรียนพร้อมกันหรือยังเอ่ยที่จะไปเรียนกันนะคะพร้อมกันแล้วใช่ไหมคะถ้าพร้อมแล้วเนี่ยมาเรียนกันเลยนะคะสำหรับในเรื่องนี้เนี่ยก็จะตรงกับตัวชี้วัดส 3.2 ป 5/1 อธิบายบทบาทหน้าที่เบื้องต้นของธนาคารนะคะ การกู้ยืมเงินนะคะเมื่อเราเนี่ยมีความต้องการเงินทุนหมุนเวียนนะคะในการใช้จ่ายหรือว่านำเงินมาขยายธุรกิจแต่ว่าเราเนี่ย ไม่มีเงินพอนะคะเราสามารถที่จะหาเงินทุนได้โดย ทำการขอกู้จากธนาคาร นะคะหรือสถาบันการเงินที่ปล่อยสินเชื่อ เพื่อที่จะนำเงินมาใช้จ่ายตามวัตถุประสงค์ที่เราต้องการ นะคะในการกู้ยืมเงินก็คือการที่เราเนี่ยทำข้อตกลงสัญญาระหว่าง ผู้กู้ ขอยืมเงินและผู้ให้กู้นะคะโดยก็จะมีการทำสัญญาว่าจะชำระเงินที่กู้พร้อมดอกเบี้ยตามที่กฎหมายกำหนด เรามาดูขั้นตอนนะคะขั้นตอนในการกู้ยืมเงิน มาดูกันเลย ผู้กู้ทำการกรอกเอกสารในสัญญากู้ยืมเงินนะคะในกรณีที่มีการกู้ยืมตั้งแต่50 บาทขึ้นไป โดยจะต้องมีชื่อผู้กู้ ผู้ให้กู้นะคะจำนวนเงินที่กู้และอัตราดอกเบี้ยที่แจ้งไว้ไม่เกินตามที่กฎหมายเนี่ยกำหนดนะคะร้อยละ15ต่อปี จะต้องลงลายมือชื่อผู้กู้นะคะ ผู้ให้กู้และพยานอีก2คน จึงจะถือว่าสัญญาสมบูรณ์ นะคะแล้วขั้นตอนที่2ก็คือสัญญาเงินกู้เนี่ยจะทำขึ้น2ฉบับ เพื่อเก็บไว้สำหรับผู้กู้และก็ผู้ให้กู้ และใช้เป็นหลักฐานสัญญาเงินกู้นะคะนักเรียนเพื่อใช้ในการฟ้องร้องหากมีการ ผิดชำระหรือว่าผู้กู้ไม่ใช้คืนตามที่ระบุไว้ในสัญญานั่นเอง นะคะอันนี้เนี่ยเราสามารถที่จะฟ้องร้องได้นะคะถ้าเกิดผู้กู้เนี่ยทำผิดสัญญา นะคะ ต่อไป ข้อควรปฏิบัติในการทำสัญญาเงินกู้นะคะก็จะมีข้อปฏิบัติด้วย เราเนี่ยควรผู้กู้นะคะควรอ่านสัญญาให้ละเอียดถี่ถ้วน และให้เข้าใจในสัญญานะคะตรงกันทั้งสองฝ่ายซักถามข้อสงสัยให้คำตอบที่ชัดเจน เพื่อให้เป็นไปตามที่ตกลงไว้ในสัญญานั่นเองแล้วจึงลงลายมือชื่อนะคะ 2. ปฏิบัติตามสัญญาที่ระบุไว้จ่ายเงินต้นและดอกเบี้ยตามที่กำหนดในสัญญานะคะ 3. ชำระหนี้ตามระยะเวลาที่กำหนดเพื่อรักษาประวัติและละเว้นการถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย นะคะผู้กู้เนี่ยจะต้องอ่านสัญญาให้ดีๆนะคะก่อนที่จะเซ็นสัญญาหรือว่าก่อนที่จะกู้ยืมเงิน นะคะ ต่อไปประเภทของเงินกู้นะคะหรือว่าประเภทของการกู้ยืมเงินนั่นเองนะคะ การกู้ยืมเงินในระบบนะคะก็จะแบ่งออกเป็นการกู้ยืมในหนึ่งก็คือการกู้ยืมเงินในระบบก็คือการกู้เงินจากสถาบันการเงินที่ได้รับอนุญาตให้ประกอบธุรกิจเงินกู้ตามกฎหมายก็อย่างเช่นธนาคารออมสินธนาคารกรุงไทย นะคะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันก็จะมีทั้งผลดีและก็ผลเสียนะคะเรามาดูในส่วนของผลดีกันผลดีเนี่ยมีเงินไว้ใช้ในยามจำเป็น นะคะ มีเงินทุนหมุนเวียนสามารถขยายกิจการและลงทุนเพิ่มในธุรกิจ มีกฎเกณฑ์ที่ชัดเจนเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย นะคะและได้รับการคุ้มครองทางกฎหมายด้วย ส่วนผลเสีย เนี่ยถ้าใช้เกินความจำเป็นก็อาจทำให้เกิด นิสัยการใช้จ่ายที่ฟุ่มเฟือยนะคะ ต้องมีบุคคลหรือว่าทรัพย์สินมาค้ำประกัน มีความล่าช้าเพราะต้องใช้เวลาในการตรวจสอบหลักฐานและข้อมูลของผู้กู้ก่อน นะคะ อาจไม่ได้รับเงินตามจำนวนที่กู้เพราะว่าอาจมีการหักเงินทำ ประกันหนี้ นะคะอันนี้ก็คือการกู้ยืมในระบบนะคะต่อไปก็จะเป็นการกู้ยืมนอกระบบ ก็คือการกู้จากแหล่งเงินกู้จาก แหล่งเงินที่ ไม่ได้รับอนุญาตนะคะให้ประกอบธุรกิจเงินกู้ตามกฎหมายก็อย่างเช่นการกู้จากผู้ให้กู้เงินเอกชน มันก็จะมีทั้งผลดีและก็ผลเสียเช่นกัน มีเงินไว้ใช้ในยามจำเป็นนะคะ ในส่วนของผลดี เกิดการซื้อขายสินค้าและบริการมากขึ้น ได้รับเงินรวดเร็วและไม่ต้องมีบุคคลค้ำประกัน นะคะ ผลเสียถ้าเราใช้เกินความจำเป็นก็อาจทำให้เกิดนิสัยการใช้จ่ายที่ฟุ่มเฟือย นะคะ อาจต้องจ่ายดอกเบี้ยในอัตราที่สูงกว่ากฎหมายกำหนด อาจถูกทวงหนี้นะคะ ที่ส่งผลต่อการถูกทำร้ายร่างกาย หรือว่าละเมิดสิทธิต่างๆของผู้กู้ อาจมีการหลอกลวงคดโกงเกี่ยวกับยอดหนี้และดอกเบี้ยที่ต้องจ่าย ก่อให้เกิดความเสียหายต่อระบบเศรษฐกิจ ทั้งหมดนี้ก็คือเป็นการกู้ยืมเงินนะคะ นักเรียนเข้าใจในส่วนของการกู้ยืมเงินไหมคะ การกู้ยืมเงินเนี่ยก็จะอยู่ที่ ระหว่างผู้กู้กับผู้ให้กู้นะคะ เขาก็จะมีการทำสัญญาเงินกู้กัน นะคะ แล้วก็กำหนดดอกเบี้ยใช้จ่ายตามที่ เขากำหนดในสัญญานะคะ ถูกต้องตามกฎหมาย ใช่ไหมเอ่ย ส่วนประเภทของเงินกู้ก็จะมีการกู้ในระบบกับนอกระบบนะคะ ซึ่งทั้งสองเนี่ยก็จะมีทั้งผลดีและก็ผลเสีย นะคะ นักเรียนเข้าใจไหมเอ่ย ในส่วนของประเภทของการกู้ยืมเงิน เข้าใจกันนะคะ ทั้งหมดนี้นะคะ ครูหวังว่านักเรียนคงจะเข้าใจแล้วก็สามารถนำไปทำชิ้นงานของนักเรียนได้นะคะ สำหรับชิ้นงานนะคะ ให้นักเรียนเนี่ยทำแบบทดสอบที่ 3 หน้า 157 ถึง 158 นะคะ เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้ว นักเรียนก็ส่งกลับมาตามช่องทาง ID Line ของครูเหมือนเดิมนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ครูก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ